คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตค่ะ ถือเป็นแรลลี่จักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ ที่เป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษาแล้วก็ภาคเอกชนค่ะ ก็จะเห็นว่ามีน้องๆนักศึกษานะคะ จากทั่วประเทศที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยตัวกันแล้ว เราไปติดตามบรรยากาศสนุกๆกันเลยค่ะ มีทีมเข้าร่วมแข่งขันจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงทั้งหมด 92 ทีมค่ะ แบ่งเป็นประเภทสถาบันการศึกษา 81 ทีม และประชาชนทั่วไปอีก 11 ทีม แข่งขันกัน 2 รอบ คือรอบคัดเลือกและรอบชิงชนะเลิศค่ะ โดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จัดการแข่งขันขึ้นหวังให้เป็นก้าวสำคัญของน้องๆนักศึกษา และประชาชนจะได้แสดงศักยภาพในการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง สร้างองค์ความรู้ให้กับบุคลากรรุ่นใหม่ รองรับการเติบโตการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ และสร้างโอกาสธุรกิจใหม่ให้กับผู้ประกอบการไทยค่ะ
ในเชิงของโครงสร้างต้นทุนนะครับมีในเรื่องของการออกแบบนะครับการ convert มอเตอร์ไซค์ที่เป็นระบบสันดาปภายในมาเป็นไฟฟ้า ทั้งหมดนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะมาประเมินได้นะครับว่าทีมที่ได้รับการเข้ารอบมาเนี่ยมองในมิติของการออกแบบ มองในมิติของการปรับเปลี่ยนระบบนะฮะการขับเคลื่อนมาเป็นไฟฟ้า ผมคิดว่าจะมีอะไรที่เราได้เห็นความน่าสนใจอย่างที่เราคิดไม่ถึงอีกเยอะมากนะครับเหล่านี้ผมเชื่อว่าสามารถนำไปต่อยอดทางธุรกิจได้นะครับอาจจะในเชิงที่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเรามองประเทศไทยที่ EV Board ที่ตั้งไว้ภายในปี 2025 คือการไปให้ถึงเป้า 20% ของการจดทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ที่อยากเห็นก็คือโอกาสในการสร้าง ธุรกิจใหม่ๆ เพราะว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มทำรถดัดแปลงเพื่อขาย รถเก่าเพื่อขาย ในมุมหนึ่งของผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เขาเนี่ย ขาดคนที่มีศักยภาพไปทำงานด้านอุตสาหกรรม ความรู้คนที่มีความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีให้เขาเนี่ยมาช็อปเรียกว่ามาเลือกตัว เด็กที่มีความรู้ความสามารถได้เป็นอย่างดี
การแข่งขันใช้สนามแข่งภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา เพราะสภาพพื้นที่เหมาะสมมีทั้งทางราบ ทางโค้ง ทางขึ้นลงเขา ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านด่าน 10 สถานีหลักค่ะ เพื่อทดสอบสมรรถนะของรถ ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง ระยะเบรก ประสิทธิภาพการใช้งาน ทั้งวิ่งผ่านลูกระนาด เลี้ยววิ่งอ้อมกรวย หรือขึ้นทางลาดชัน แหม แบบนี้ก็ต้องขอประลองสนามด้วยคนละค่ะ
เข้าสู่สถานีที่ 7 นะคะ สถานีนี้ก็จะทดสอบการทรงตัวแล้วก็การบังคับเลี้ยวไปตามกรวยนะคะ ซึ่งกรวยแต่ละคู่เนี่ยจะมีความกว้างห่างกันประมาณเมตรครึ่งค่ะ
หลังจากมอเตอร์ไซค์ อีวี ดัดแปลงผ่านการทดสอบไปเกือบครบแล้ว ก็ต้องมาที่สถานีตรวจวัดพลังงานค่ะ โดยวิธีการใช้เครื่องอ่าน RFID ว่ารถของใครจะประหยัดพลังงานมากที่สุด หลังแข่งเสร็จน้องๆนักศึกษาแต่ละทีมก็จะนำรถเข้าจุดพิทเพื่อตรวจเช็คสภาพกันค่ะ
หลังจากเข้าร่วมการแข่งขันแล้วเป็นยังไงคะ มั่นใจแค่น้อยแค่ไหน
ก็มั่นใจในบางส่วนที่ทำได้ดีครับ แต่ก็ต้องมีข้อปรับปรุงบางหัวข้อนะครับ ถ้า ชนะก็ดีใจ ถ้าแพ้ก็ไม่เสียใจครับ ปีหน้าเอาใหม่ครับ
มั่นใจแค่ไหนคะ
เอ้
และแล้วก็ได้ผู้ชนะการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ โดยประเภทกลุ่มสถาบันการศึกษา ทีมชนะเลิศจากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC ส่วนประเภทประชาชนทั่วไป ได้แก่ทีมจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมที่ได้รับรางวัลนะคะ แต่ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สิ่งสำคัญคือเห็นความตั้งใจ ความมุ่งมั่นของทุกทีมที่เข้าร่วมแข่งขันค่ะ ซึ่งในอนาคตเชื่อว่าทุกคนจะกลายเป็นบุคลากรคนรุ่นใหม่ ที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ไฟฟ้า เสริมทัพการเติบโตของอุตสาหกรรม อีวี ในไทยต่อไปค่ะธีรยุทธ์สุขสาครถ่ายภาพ คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน